ตรงนี้เป็นภาพที่อาวุธลึกลับนะคะที่
อันนี้เป็นอาวุธตัวใหม่นะคะ ที่เขาผลิตด้วยสารกัมมันตภาพรังสีควบคุมด้วยจิตวิญญาณ ที่พุ่งเข้าใส่ ใกล้ๆกับพระพักตร์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ ซึ่งตรงกันกับ
เป็นอาวุธตัวใหม่ที่ มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็นนะคะถ้าไม่สังเกต
พญานาคหรืองู ผีบ้านลุงพลนะคะ ซึ่งเป็นตัวปล่อย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระองค์ยัง
นะคะเขาเรียกว่า
ยืน รับการเคารพอยู่นะคะ
สาขา
หรือสวนสนามนะคะตรงนี้ก็มีอาวุธพุ่งมาเห็นไหมคะ
ถ้าเป็นกิจการค้าเขาเรียกว่าสาขาการขยายสาขานะคะ
ตรงนี้
ซึ่งเขามีแหล่งผลิตนะคะ
ซึ่งถ้าโดนคนนี่โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ
อาวุธพวกนี้นะคะ ที่เป็นตึกนะคะแล้วก็มีรูปทรงแปลกๆนะคะ
ก็ดู
ด้วย ส่วนผสมต่างๆ
ซึ่ง
สารกัมมันตภาพรังสี
มีการ ตรงนี้ว่างๆอยู่ใช่ไหมคะ
ชิ้นส่วนของมนุษย์ แล้วก็
สักเดี๋ยวนึงพุ่งมาแบบเนี้ยแบบคือพุ่ง
มีการกำกับด้วยคาถาอาคมนะคะ แล้วก็จิตวิญญาณสะกดมาไว้ใช้งานนะคะ ก็โจมตี นะคะ มนุษย์แบบไร้ร่องรอย ตอนนี้ ตั้งแต่สร้างพญานาคตัวนี้นะคะ ทางเข้าเมืองขอนแก่น ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คคือไดโนเสาร์หน้าทางเข้าจังหวัดขอนแก่นก็ไฟลุกอยู่ขึ้นมานะคะ นับตั้งแต่วันนั้นก็มีไฟประหลาดๆเกิดขึ้น อย่างที่เกาะตรง แม่น้ำโขงหรืออะไรนะ ทางอุบลน่ะ ที่มีเกาะไฟลุกอ่ะนั่นนะคะ แล้วก็หลายๆที่นะคะ แล้วก็มีการฆ่ากันวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าปล่อยให้เขาอยู่มันก็อันตรายแล้วเหมือนปลูกเมล็ดพันธุ์ผักหรือพืชต้นไม้ต้นใหญ่ ถ้าคุณหยอดลงไปมันแตกขึ้นมา ออกรากก่อน แตกเมล็ดออกรากออกใบสองใบ แล้วก็เพิ่มการโตขึ้นถ้าได้น้ำ ก็จะโตขึ้นเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆที่มีผล งูตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ หรือพญานาคที่ท่านเรียกกันนะคะ ถ้าปล่อยเขาโตขึ้นนะคะ เขาจะผลิตอาวุธได้เท่าไหร่ ลูกหลานอีกเท่าไหร่ แล้วลูกหลานคนไทยจะอยู่อย่างไรล่ะคะ อันนี้เป็นอาวุธที่ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ ที่อยู่ๆคนก็ลงไปชักไปดิ้นหายใจไม่ออกนะคะ นี่คืออาวุธตัวใหม่ นะคะ ที่คนตกอยู่ในข่าวนะคะ แล้วก็ใครที่มีรูปพวกนี้อยู่ในบ้านนะคะ ก็อันตรายนะคะ ก็จะเกิดเหตุร้ายแรง พวกเขาจะออกอาละวาด แล้วก็หาเลือดกิน หาจิตวิญญาณมนุษย์กิน ทำให้หายใจไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ ที่บอกเชื้อโรคตัวใหม่มาในรูปแบบของแบบนี้นะคะ มีการหลอกนะคะ หลอกใช้ให้สร้างพญานาคทั่วประเทศ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่พญานาคนะคะ เป็นอาวุธที่ทำร้ายผู้คนให้เสียชีวิตอย่างง่ายดายนะคะ ถ้าทุบตัวนี้เมื่อไหร่ ประเทศไทยจะดีขึ้นแล้ว การเมืองก็จะ ดีขึ้น แล้วก็ปลอดภัยกับหลายๆชีวิตทุกชีวิต แล้วก็ที่ดีนะ แล้วคุณทักษิณก็จะกลับประเทศอย่างง่าย แล้วก็ปลอดภัย แล้วก็การเมืองไทยก็จะดี โรงเรียนก็จะดี โรงพยาบาลก็จะดี แม่ค้าตลาดก็จะดี ความรักก็จะกลับมาดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมนะคะ อันนี้งานที่ ร.9รับสั่งแล้วได้ออกมาเป็นเทพเป็นพรหมประมาณนี้นะคะ จากจิตของพระองค์นะคะ แล้วก็พระพุทธเจ้า พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 มีที่ 1 ด้วย แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรและหลายพระองค์นะคะ มีกันหาลูกพระเวสสันดร มีพระนางอุบลวรรณาเถรี แล้วก็น้องชมพู่ แล้วก็ยังมีเด็กอีกหลายคนที่พยายามจะเกิดเป็นเทพเพื่อมาช่วยโลกมนุษย์ แต่ก็นะคะมีการแทรกแซงโดยการทำแท้งบ้างอะไรบ้าง อันนี้เด็กก็พยายามนะคะ พยายามร้องบอกหลายๆคนให้ช่วยนะคะ อย่างน้องตามคนมาเต็มเลยนะคะ ที่ภูเขา ก็อย่างที่เห็นนะคะ ถ้าหากไม่มีความโลภก็คงจะได้เจอกับน้องจริงๆ สวัสดีค่ะ